สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็ผมพามาดูนะฮะ ต้มยำปลาช่อนนะ ปลาช่อนห้วยนะครับผมนะมี ใบมะกรูดครับผมนะข่า ตะไคร้ นะครับหอมแดงกระเทียมนะ น้ำมะขาม นะครับผม นี่ครับปลาช่อนนะ ปลาช่อนครับผมนะ แล้วก็ น้ำมะขามครับผมนะ แล้วก็พริกนะครับผมพริก นะข่า
เอ้า
นะครับผมนะ ต้มน้ำเดือดครับผมนะต้มน้ำเดือดแล้วใส่ เครื่องปรุงครับ ตะไคร้ ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ นะหอมแดงกระเทียมครับผม ต้มน้ำเดือดแล้วครับผมนะ ต้มเครื่องปรุงให้สุกก่อนครับผมนะ มีใบมะกรูด ข่าตะไคร้ หอมแดง กระเทียม นะครับผมนะนี่ครับผมปลาที่เตรียมไว้แล้วผมนะ ปลาห้วยครับผมนะปลาห้วย ต้มยำปลาช่อนครับต้มยำปลาช่อน ร้อนร้อนๆเลยครับผมเนี้ย ใช้เตาฟืนครับผมนะเตาฟืน นะคลาสสิกมากเลยครับผมนะ เตาฟืนนะครับผม
ทัพพีไปไหน
นะครับ เตาฟืนนะ ต้มยำปลาช่อนเตาฟืนนะ หาดูยากนะครับผมนะส่วนมากจะเป็นเตาถ่านเตาแก๊สแล้วนะนี้ เตาฟืนอย่างนี้ก็ยังไม่เรียก พอน้ำ ต้มข่าตะไคร้ หอมแดงใบมะกรูดครับผม สักพักหนึ่งครับผมนะพอน้ำเริ่มเดือดอีกรอบนึงครับผมนะ ตามด้วยปลาครับผมนะปลา ปลาช่อนครับหลังจากถอดเกล็ดแล้วหั่นเป็นชิ้นนะครับปิดฝาหม้อครับผมนะ นะ นะครับผม ร้อนๆเลยนะร้อนๆเลยครับผม ต้มยำปลาช่อนนะ ต้มยำปลาช่อนเตาฟืนนะผมอะ เตาฟืนกันเลยนะครับผมเตาฟืน สูตรโบราณครับเนี่ยใช้เตาฟืนครับผมนะ มีข่าตะไคร้ ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียมก็พอต้มน้ำเดือดใส่เครื่องปรุงเข้าไปก่อนนะครับ พอน้ำเดือดอีกรอบนึงใส่ปลาที่หั่นเรียบร้อยนะครับผมนะปลาช่อนนะผมนะต้มยำปลาช่อนนะเนี่ย นะครับผมนะ ตอนที่ต้มปลาอยู่นะครับผมนะจะมีการเตรียมพริกนะครับผมนะ พริกนี้ใช้พริกอ่าขี้หนูครับผมนะ เพื่อความร้อนแรงนะครับผมนะ ใช้พริกขี้หนูนะครับตำ นะ ทางนู้นก็ต้มปลาไปเรื่อยๆ ทำเต็ม นะ นะครับ ตำพริกเสร็จแล้วเตรียมน้ำมะขามไว้นะครับน้ำมะขามใส่ทีหลังนะครับผมนะ จะปรุงทีหลังนะครับผมน้ำมะขาม เคี่ยวด้วยน้ำร้อนนะครับผมนะ นะน้ำมะขามแช่น้ำและด้วยน้ำร้อนนะครับผมนะ น้ำมะขาม เตรียมน้ำมะขามไว้นะครับน้ำมะขาม ทางนี้พริกนะพริก ไม่มีอะไรมากมายครับผมนะ อานูก็
ใบโหระพาประกอบไปเอาของยาหน้าบ้านนี่แหละ
ไฟกำลังลุกครับผมนะไฟกำลังลุกเลย
ว่าไปเอาโหระพา โอ้ตกไปทำไงวะ
น้ำเดือดแล้วปิงน้ำเดือดแล้ว เดือดพร่าเลยน้ำล้นออกมาเลยเนี่ย ครับผม เดือดพร่าเลยครับผมเจอ ไม้ฟืนเข้าไปครับผมนะ ครับผมนะ เอาครับผมเดือดแรงเกินนะเปิดฝาหม้อนิดนึงนะครับผม
มันเดือดเดือดเดี๋ยวจะไม่ให้คาว ถ้าน้ำไม่คาวมันเดือด ไฟไม่เดือดมันคาวนะ
อืม เดี๋ยวผมนะ ไก่สุกแล้วใกล้จะกินแล้วเนี่ย ครับผม ยำปลาช่อนนะเนี่ย ตัวโลกว่าเนี่ยของไม่ธรรมดาเนี่ย เราดูกันชัดๆเลยนะ เดือดพล่าเลยครับผมเดือดพล่าเลย ต้มยำปลาช่อนครับผม ทีนี้ตามด้วยน้ำมะขามครับหลังจากปลาสุกแล้วตามด้วยน้ำมะขามนะครับผมนะ จะเอาเปรี้ยวไม่เปรี้ยวแล้วแต่ใส่ครับผมนะอาจารย์ใจชอบนะผมนะ ตามด้วยน้ำมะขามครับผม หลังจากนั้นใส่น้ำมะขามปิดฝาหม้อครับผมนะ เพิ่มไฟครับผมเพิ่มไฟ ครับเพิ่มไฟ
เอ้ยอย่าเข้าไปส่วนผักนะ เอ้ยน้ำปลาน้ำปลาเติมน้ำปลานะ นี่น้ำปลา น้ำปลาหน่อย
เห็นแล้วปิ๊ก หลังจากใส่น้ำมะขามเข้าไปแล้วทีนี้เดือดครับผมเดือดพล่าเลยครับผมนะ เดือดพล่าเลยครับ หน้าหนาวกำลังดีครับผมอุ่นเลยนะเนี่ย กินร้อนๆครับผมหน้าหนาวนะ
มันเปรี้ยว
เอาครับผมตามด้วยน้ำปลาครับผมน้ำปลา น้ำปลาที่ปลารสครับผมนะแล้วแต่ใช้แบบไหนก็ได้ครับผมนะ ไม่มีน้ำปลาใส่เกลือก็ได้ครับผมนะ นะครับ ตามด้วยน้ำซีอิ๊วนะ ตามด้วยซีอิ๊วน้ำปลาเสร็จใส่ตามด้วยพริกนะฮะ ที่เราใช้บ้านเราใช้พริกขี้หนูครับพริกขี้หนูนะ พริกขี้หนูเลยครับผม
โหระพาหอม
ทีนี้ใส่ด้วยตามด้วยโหระพาครับผมใบโหระพานะ
ต้นหอม
ใบโหระพาต้นหอมนะครับผมนะ
ผักชี
พร้อมแล้วครับผมนะพร้อมบริโภคแล้วแค่นี้ครับผมนะรออีกสักพักพอเดือดก็เริ่มดื่มได้เริ่มทานได้เลยครับผมนะ